บ้านดูโปร่งสวยสะอาดดีจังเลย อ้าวคุณผู้ชมสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเจอกันอีกแล้วเอสเธอร์พาคุณผู้ชมมาดูบ้านโคโลเนียลสไตล์โมเดิร์นหลังหนึ่งที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งบ้านหลังนี้นะคะเขาอยู่ในโครงการ Green Valley มีสนามกอล์ฟในโครงการ และที่สำคัญที่สุดบ้านหลังนี้ราคาไม่เกิน 9 ล้านค่ะ อยู่ที่ในโครงการคุณภาพแห่งนี้และใกล้โรงเรียนนานาชาติเปรมมากๆเลย และวันนี้นะคะเอสเธอร์จะพาคุณผู้ชมมาดูว่าบ้านหลังนี้เนี่ยเขามีอะไรบ้างนะคะที่น่าสนใจ เราไปดูกันเลยนะคะ เริ่มตั้งแต่ชั้น1ค่ะ โซนนี้เลยค่ะ บ้านหลังนี้เนี่ยได้ถูกตกแต่งให้เป็นบ้านที่ดูโปร่งโล่งเฟอร์นิเจอร์ที่ built-in ตั้งแต่ชั้น 1 ไปจนถึงชั้น 2 ทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นสไตล์อบอุ่น แล้วก็เราจะเห็นว่าจะมี cupboard ในทุกๆที่นะคะ เพื่อประโยชน์ใช้สอยและเก็บบ้านให้ดูเรียบร้อย ให้ดูสะอาดอยู่เสมอค่ะ ส่วนหน้าต่างที่เราเห็นเนี่ยเขาก็จะตกแต่งให้เป็นสไตล์โคโลเนียลก็คือเป็นสีดำแล้วก็ตัดเฉดนะคะ ให้มีช่องแบบนี้ไปทุกๆชั้นเลยค่ะ ส่วนด้านในนี้นะคะ ถัดจากห้อง living กว้างๆนี้ก็จะมาพร้อมกับชุดโต๊ะรับประทานอาหาร 8 ที่นั่งใหญ่ๆที่นี่เลย โต๊ะทานข้าวที่นี่นะคะ การตกแต่งไฟก็จะเป็นแบบโคโลเนียลแบบบาง light ทำให้บ้านโปร่งค่ะ เคาน์เตอร์ที่เป็นบาร์ตรงนี้ก็จะแบบทรงสูงหน่อย เหมาะกับการที่จะนั่งจิบไวน์หรือว่าทานเครื่องดื่ม รับอาหารที่เสิร์ฟมาจากในครัว ซึ่งเป็นครัวเปิดนะคะ เรามาดูครัวกัน ในครัวเปิดนี้นะคะ เมื่อเราเข้ามาแล้วเนี่ยจะเห็นว่ามันยังดูโล่งอยู่เลยค่ะ ก็เฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดเนี่ยที่ built-in มาแล้วเนี่ยก็จะเป็นสีขาวเทาแล้วก็ดำนะคะ ที่ยังขาดไปทำให้ดูโล่งก็คือออกแบบเรียบร้อยจะมี cupboard ที่นี่เป็นสีขาวอีก 2 ตู้ใหญ่นะคะ และทางด้านนี้เนี่ยก็จะมีชั้นสำหรับที่จะวางของใช้เวลาล้างจานหรือว่า cooking ตรงนี้นะคะ ซิงค์ล้างจานไซส์นี้นะคะ เป็นไซส์ขนาดกลางมาพร้อมกับพื้นที่ตู้ cupboard ด้านล่างที่สามารถจัดของใส่เข้าไปได้เต็มที่เลย แล้วก็มีตู้เย็นอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่แถมให้อยู่ที่นี่ ส่วนประตูนี้เป็นประตูทางออกที่จะพาเราไปยังจุดที่น่าสนใจที่สุดของบ้านหลังนี้ก็คือสระว่ายน้ำค่ะ บริเวณสระว่ายน้ำเขาก็จะมี terrace นะคะ วางโต๊ะไว้ให้นั่งเล่น มีเบาะให้เรียบร้อยนะคะ ช่วงนี้เนี่ยก็จะมีฝนตกแล้วก็จะมีร่มเป็น shading ให้สระว่ายน้ำสระเกลือเนี่ยจะเป็นสระขนาด 3x6 เมตรค่ะ แล้วด้านหลังบ้านเนี่ยยังมีพื้นที่นะคะที่เจ้าของท่านจัดไว้เป็นสวนส่วนตัว มีแปลงผักให้เรียบร้อย นิดนึงนะคะสำหรับบ้านหลังนี้เนี่ยที่เราเห็น facade ด้านหน้าเป็นทรงโคโลเนียลเนี่ยเป็นการตกแต่งและสร้างขึ้นมาใหม่ การออกแบบของคุณตุ๊กศิรวิน ซึ่งเป็นเจ้าของบริษัท Milestone ออกแบบ แล้วก็มีวิศวกรในบริษัทของเขาเนี่ยดูแลเรื่องระบบไฟทั้งหมด แล้วก็ระบบน้ำทั้งหมด และก็พอเราเข้ามาในโซนด้านในบ้าน ยังมีพื้นที่ใช้สอยอีก ซึ่งด้านขวามือนี้นะคะ หรือว่าซ้ายมือก็ได้นะคะ ทางนี้เนี่ยก็จะมีอีกหนึ่งห้องน้ำเป็นห้องน้ำแขก และยังสามารถอาบน้ำได้ด้วยในกรณีที่ว่ายน้ำแล้วนะคะ ห้องนี้เนี่ยจะมีพื้นที่ถัดมาเป็นส่วนของซักผ้าเป็น laundry ที่นี่ได้ และมีห้องเก็บของขนาดใหญ่ซ้ายมือค่ะ ห้องนี้สามารถปรับเปลี่ยนเป็นห้องแม่บ้านได้ในกรณีที่อยากให้มีแม่บ้าน in-house ค่ะ ชั้นหนึ่งของเขาเนี่ยได้ถูกทำไว้อีกห้องหนึ่งเพื่อเป็นออฟฟิศ home office ที่ใหญ่มาก เมื่อเราเปิดเข้ามานะคะ ก็จะเห็นว่าสามารถที่จะ set up ห้องนี้เป็นห้องนอนก็ได้ค่ะ ถ้าสำหรับท่านไหนที่จัดเป็นออฟฟิศนะคะ เขาก็จะมีประตูบานหน้าเพื่อที่ลูกค้าสามารถมาติดต่อเข้า home office ที่นี่ได้เลย ซึ่งสามารถเดินมาจากโรงจอดรถเดินเข้า walkway ทางนี้สะดวกมากเลยค่ะ เอาละ ตอนนี้ชั้น1นะคะ เราก็ได้ดูกันไปทั้งหมดแล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูชั้น2ด้วยกัน ไปกันเลยค่ะ และตอนนี้นะคะเอสเตอร์ก็จะพาคุณผู้ชมมาดูที่ชั้น 2 ของบ้านหลังนี้ ซึ่งเราก็จะเห็นถึงการตกแต่งออกแบบโดยการ consult ของบริษัท Milestone ที่เจ้าของบ้านท่านได้ใช้บริการและเลือกสรรมาให้เป็น consultant ในบ้านหลังนี้ค่ะ ซึ่งบริษัทนี้นะคะ เขาเป็นบริษัทที่มีชื่อเสียงในจังหวัดเชียงใหม่ทำให้กับหลายโครงการที่ใหญ่ ๆ ในเชียงใหม่นะคะ ห้องนอนใหญ่ที่เรามาถึงตอนนี้นะคะ ห้องนี้เนี่ยก็จัด built-in ตู้เสื้อผ้า ที่ built-in ทรงสูงชิดเพดานไว้ให้เลย มาพร้อมกับการ built-in หัวเตียง วางโต๊ะหัวเตียงไว้ขนาบกับเตียงไซส์ king size นะคะ และที่นี่มีโต๊ะเครื่องแป้ง ในนี้มีประตูที่เชื่อมต่อไปยังห้องแต่งตัวค่ะ เชิญค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าห้องแต่งตัวนะคะ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องน้ำไซส์ใหญ่สุดของห้อง master ห้องนี้ ที่ ถัดมาด้วยตู้เสื้อผ้าสีดำ contrast กับบ้านซึ่งเป็นบ้านโมเดิร์น แล้วก็ถัดจากห้องนอนใหญ่นะคะ ในส่วนของโถงกลางเนี่ยก็จะมีห้องน้ำที่เป็น share bathroom อยู่ตรงด้านใน ซึ่งก็จะมีโซนอาบน้ำจัดแต่งเป็นสีเทา contrast กับสีครีมนะคะ และห้องสองห้องนี้นะคะก็จะเป็นห้องนอน ซึ่งห้องในสุดเนี่ยก็จะเป็นห้องที่ built-in ตู้เสื้อผ้าในเฉดสีที่แตกต่างไปจากห้องแรกนิดหน่อยนะคะ เพื่อให้มีความรู้สึกอบอุ่น เตียงนอนที่เซตไว้เนี่ยก็เป็นเซต king size เช่นเดียวกันนะคะ โอเค เราไปดูอีกห้องหนึ่ง ทุกห้องเนี่ยเขาก็ใส่เครื่องปรับอากาศใหม่ๆไว้ทั้งหมดเลย ห้องนี้จะมีไซส์ที่เล็กลงนิดนึง แต่การตกแต่งหรือว่าการ built-in ทุกห้องนะคะ เพื่อประโยชน์ใช้สอยตรงปลายเตียง ข้างเตียงทุกห้องด้วยเคาน์เตอร์ ซึ่งสามารถใช้เป็นห้องเรียนส่วนตัวของคนวัยรุ่น เด็กๆวัยรุ่นได้ค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ ถ้าหากคุณผู้ชมนะคะ สนใจที่จะมาดูเพื่อซื้ออยู่อาศัยราคาเขาอะปังมากเลยค่ะ ไม่ถึง 9 ล้านคือ 8.9 ล้านบาท ที่ดินกว้างๆแบบนี้ 94 เกือบ 100 ตารางวาเลยทีเดียว หน้าบ้านเขาเป็นแบบกว้าง แล้วก็พื้นที่ใช้สอยนะคะ 268 ตารางเมตร นี่เอสเธอร์ยังไม่ได้รวมพื้นที่จอดรถไว้ด้วยนะคะ และถ้าหากคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ อยากจะมาอยู่ที่เชียงใหม่ก็อยากจะแนะนำและพามาเที่ยวที่โครงการนี้ที่แม่ริมเลยค่ะ และบ้านหลังนี้นะคะ ถ้าหากว่าปล่อยเช่านะคะ เขาสามารถให้เช่าได้ถึงราคา 50,000 บาท เต็มที่ก็ 48,000 ละค่ะ คุณผู้ชมท่านไหนนะคะ สนใจที่จะมาดูบ้านจริง ติดต่อมาได้ที่เราเลย แต่ก่อนจากกันวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe เพื่อคุณจะไม่พลาดคลิปดีๆ ที่เราจะพาคุณผู้ชมมาดูที่เชียงใหม่ด้วยกัน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ